มาพี่เน่ช่วงนี้ก็คือรับงานในไทยก็คือเยอะมากเลยนะลูกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็ก็จริงๆรายการช่วงจบแล้วก็เดี๋ยวมีกลับไปจีนปลายปลายปลายเดือนนี้ค่ะใช่
อ๋อเอาคือ
อืมจะมีอืม
ไม่น่าจะยาวมากค่ะใช่มีไปโปรโมทอัลบั้มไม่ใช่อะไรกันนะ
ไป challenge กลับ ลงไป
สั้นเกิน
สั้นไป เรื่องสั้นไปมีไปโปรโมทอัลบั้มค่ะ
อ๋อ ก็คือฝั่งหนูก็คือตอนนี้จะมีงานเพลงถูกไหมคะที่เราจะไปโปรโมท
ใช่ ใช่ค่ะเป็นหลักเลยค่ะ
อืม
งานแสดงอะไรตอนนี้มันมีดีลมีอะไรบ้าง
ไม่มีไม่มีหนูไม่รับเลยค่ะหนูหนูรับแต่งานเพลงใช่
เอาจริงเหรอ
เออทำไมเราถึงไม่รับ
ทำไมอ่ะ อืม
ด้วยที่บทยังไม่ใช่ด้วยแล้วก็
เออ
หนูหนูหนูทำ เอ็ม วี แล้วหนูก็เล่นใน เอ็ม วี หนูเองนั่นแหละ
อ่าไปแสดงในนั้นเอา
ใช่ ก็แสดงในนั้นเอาใช่
เออ
ไม่ไม่ถึงงานแสดงหรอเนี่ย
ก็ จริงๆอะบอกตรงๆไม่ค่อยรู้รู้จักพวกพี่ๆด้วยค่ะแล้วก็เลยไม่รู้ว่าที่เข้ามาอันนี้คือแบบว่าดีหรือว่าไม่
อืม อ๋อ
อืม
ดี
อืม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ คือแสดงว่าเรางานแสดงที่เข้ามาในนี้ก็คือไม่ได้รับเลยฝั่งนู้นที่เขาติดต่อ
ใช่ค่ะใช่ยังยัง
อืม ไม่
กับทางไทยเองมีไหมแบบ
งานไทยจะมีไหมลูก
การแสดงงานแสดง
การแสดงไม่ค่ะยังก็ยังเหมือนกันใช่หนูหนูลุย
ก็ไม่รับ คือถ้าเป็นได้การแสดงในนี้ตอนนี้คือไม่รับเลย
ใช่หนูลุยงานเพลงอย่างเดียวเลยใช่
อืม
ด้วยค่ะเพราะเพราะอย่างเช่นอย่างที่จีนเวลาเรารับงานแสดงคือมันต้องไปถ่ายยาวเลยเขาจะแบบว่า
อืม
ไว้สามเดือนเลยก็คืออยู่ยาวแล้วห้ามออกมาข้างนอกจะไม่เหมือนที่ไทยที่เราสามารถวิ่งงานได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยของจีนคือต้องไปอยู่กองยาวก็คือสามเดือนเหมือนหายเข้าป่า
อืม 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 เออ
ใช่ใช่
หายจากโลกนี้ไปเลย
หายจากเราเลยใช่ใช่ก็เลยยังไม่ยังไม่พร้อมที่จะหายไปขนาดนั้นด้วยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ แสดงว่าช่วงนี้ก็คือ passion เราอยู่กับงานเพลงเลย
งานเพลงค่ะหนูเพราะว่าหนูรู้สึกว่างานเพลงมันสามารถใส่ความเป็นตัวเองได้ไปได้เต็มที่หรือหรือว่าถ้าหนูอยากจะแสดงหนูก็จะไปแสดงใน
อ่า
เอ็ม วี ตัวเองที่หนูเขียนบทเองกำกับเองตัดอะไรอะไรอย่างนั้นเอง
อ๋อ หนูสามารถควบคุมทุกอย่างได้
ใช่หนูสามารถควบคุมทุกอย่างได้หนูสามารถควบคุมมุมหน้าหนูได้ว่าแบบมุมซ้ายตลอดนะคะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโอเคแสงจัดจัดไฟฝั่งซ้ายนะคะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่
เออ เออ เออ
เอ็ม วี หนูออกมาก็จะแบบว่าสวยซ้าย
อ่าเน้นฝั่งซ้าย
ในฝั่งซ้ายอย่างเดียว
เออแล้วแบบแล้วแล้วแบบนี้ถ้าคนแบบต้องการให้เนเน่เล่นจริงๆต้องแบบ
เออ
ต้องยังไงดี
หนูหนูคิดว่าก็ก็ต้องคุยกันจริงจังใช่ว่าพี่เป็นใครหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูเป็นคนที่แบบติดตามน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็เลยแบบว่า
เออ เออ
connection น้อยค่ะบอกตรงใช่
อืม หรือถ้าสมมติงานแสดงเข้ามาแล้วเขายื่นเสนอว่าเนเน่พี่ให้กำกับเองดูแสงเองเลย
แพงกว่าเดิมนะคะ
พี่ลงทุนให้พี่ลงทุนให้เอาเงินไปเลยหนูไปลงทุนเองทำเอง
เออ อย่างนั้นเอาอย่างให้งั้นเอาใช่ไหม
ก็น่าสนใจก็น่าสนใจ
เหนื่อย
เขียนเองกำกับเองได้อยากลองเหมือนกัน
เออแต่ว่าหนูเคยชิมลางมาแล้วแสดงว่าประสบการณ์หนูรู้แล้วว่าหนูชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ก็ก็ค่อนข้างรู้ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้แบบจำกัดตัวเองขนาดนั้นว่าเราจะไม่รับเลยอะไรอย่างงี้ใช่แค่แบบรอรอเบื้องบนอะไรอย่างงี้ใช่
เออ เออ
รออะไรเหมาะ
เออ
เจาะ
วันนี้ก็คือนอกจากงานเพลงแล้วก็ธุรกิจก็ทำด้วย
ก็ก็ด้วยค่ะก็ด้วยควบคู่กันไปใช่
เออ เป็นยังไงคะร้าน ขนมของเราที่มันโด่งดังจนคนแย่งกันกินทั้งประเทศ
ขนขนขนมเค้กค่ะไม่ใช่ครก
ขนมขนมขนม
โอเค อันนี้พี่เขาบอกขนมครกหนูก็งง
ไม่ขนมขนม
ก็ก็ไปเรื่อยๆค่ะยังต้องสั่งจองกันข้ามเดือนกันอยู่คนก็ยังอยากกินตลอดก็ดีใจแล้วก็พยายามคุม
เออ
สูตรให้มันอยู่ คุณภาพอะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนขึ้น
เออเออ
อืม
แล้วมันทำให้กับเวลาเราขนส่งอะเค้กมันมันโดนอากาศร้อนอะแล้วมันจะแบบมีความละลายหรือว่า
อ่ามันละลาย เออ
ได้ไปแล้วรสชาติมันไม่เหมือนที่เคยทานบ้างก็มีอันนี้เราพยายามคุมให้มันอยู่ในคุณภาพเดิมอยู่ค่ะค่อนข้างยาก
อ๋อ มีการเปลี่ยนเขาเรียกปรับปรุงอะไรยังไงให้มันแบบเขาเรียกว่าให้มันควบคุมคุณภาพอย่างที่เราบอกไหม
ใช่ เช่นอย่างแค่อย่างเช่นเค้กลอดช่องที่ทุกคนได้ทานกันอย่างเงี้ยแบบว่าถ้าเราอยู่ในอากาศเย็นนะคะมันจะรสชาติปกติไม่ได้หวานมากแต่พอมันละลายมันร้อนเนี่ยน้ำตาลโตนดมันอะมันเริ่มละลายแล้วมันจะทำให้เรากินแล้วรู้สึกว่าอุ้ยหวานจัง
อืม เออ อ่า
ใช่หนูก็ต้องแบบว่าโอเคงั้นลดหวานเพื่อที่กันแบบเวลามันละลายแล้วมันจะได้รสชาติปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆใช่
เออ
ใช่
จริงๆมันมีคิดอยากจะเปิดเป็นร้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมให้แบบเป็นคาเฟ่
คิดคือหนูคิดว่าอยากเป็นเปิดเป็น pop up store
อ่
อืม
แบบว่าเปิดปิดเปิดที่ห้างนี้สัก
า อ่า
หนึ่งอาทิตย์เปิดห้างนี้หนึ่งอาทิตย์ก็จะย้ายไปเรื่อยๆเพื่อที่ได้คนจะได้มากินคนตามจังหวัดนั้นก็จะได้มาลองกินหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่า
ก็ย้ายไปเรื่อยๆเออ อ่า ในต่างจังหวัดจะมีโอกาสได้ได้ทานไหมเน่
ก็ก็ก็ตอนนี้ก็สั่งเอาก่อน
สั่งสั่งจากกรุงเทพไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่มีส่งต่างจังหวัดค่ะ
อ๋อแล้วมันคุณภาพมันก็ได้อยู่เนาะ
อ๋อ เออ
ได้อยู่เพราะว่าขนส่งแบบว่าส่งเหมือนแบบมีตู้ตู้เย็นใช่เลยใช่ส่งถึงบ้านเลย
อ๋อ ไปทั้งตู้เย็นเลย
ตู้แช่ก็เขาจะเหมือนเป็นรถตู้แช่ห้องเย็นห้องเย็นใช่ใช่คุม
ห้องเย็นห้องเย็นเป็นตู้ห้องเย็นเออ รู้สึกอย่างที่ ธุรกิจเราจู่ๆมัน mass boom ขึ้นมาเห็นแฟนๆหลายคนบอกว่าเอ้ยจริงๆมันอร่อยมานานแล้วนะแต่คนเพิ่งมารู้จักอะไรเงี้ย
ใช่จริงๆขายมาเป็นปีแล้วค่ะแต่ปีที่แล้วแต่หนูกลับจีนมาใหม่ๆทำกับพี่เติ้ลสองคนใช่แต่ว่าด้วยที่หนูเป็นคนไม่ไม่อยากจะดูเป็นดาราขายของอ่ะหนูอยากให้ของมันมันดังด้วยตัวมันเองมันอร่อยของมันเองแล้วมันก็ไปเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออไม่ได้ทำการตลาดใดๆเลยการตลาดอย่างเดียวคือโอเคไปกองไปถ่ายแล้วก็ไปยื่นให้คนในกองทานใช่ถ้าถ้าถ้าชอบก็คงซื้อต่อเองแหละอะไรมันก็จะเป็นแรงพูดพูดต่อกันมาค่ะซึ่งวันนี้ก็ดีใจที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะคนก็จะแบบว่า
เออ อ๋อ อืม อืม
เค้กของแน่ๆเหรอเพิ่งรู้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออดีใจจังเลยที่มันไม่ใช่แบบว่าเค้กดาราขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรารับมือกับ feedback ยังไงเนี่ย
รับมือกับ feedback ยังไงมันก็ก็จะมีทั้งที่แบบว่าเขาคอมเมนต์แบบทานบ้างหวานไปบ้าง
อืม
หรือข้อเสียหรืออะไรบ้างๆเราก็ค่อยๆปรับปรุงค่ะแต่จริงๆก็แบบบอกทุกคนว่าเราจริงใจต่อการขายมากใช่เพราะหนูก็อยากให้ทุกคนได้ทานสิ่งที่อร่อย
อืม เอออ่ะเรียกว่าพัฒนาอะไรอีกไหมคะจะเปิดขยับขยายเป็นเป็นอะไรแบบไหนอีกไหมคะ
ค่ะ ก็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  pop up store แหละที่คิดอยู่ค่ะใช่ใช่
อ่า
ค่ะ ใช่มีพี่มีมาช่วยรีวิวให้ด้วยแหละ แล้วก็อยู่กับพี่พี่พี่สาวสวยก็ขอบคุณที่ทำให้ร้านเราดังขึ้นมาได้เพราะพี่ๆเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆขอบคุณกับตัวเขาแล้วก็แล้วก็ส่งไปให้เขาทานด้วยที่บ้านเขาทานด้วยแต่พี่มีเขาชอบมากเลยพี่มีเขาแบบว่าทักมาขอตลอดเลยอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ส่งไปให้เขาค่ะใช่
เออ อืม โอเคนะขอบคุณนะคะ
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ